เปียวไม่ได้ล้างนะ เปียวไม่ได้ล้างเพียงแต่ว่า เล็กเดือนโกนเพื่อนๆหกศพพอติดกันที่นี่ ตอนนี้มังบ้าหัวมาชน เฮ้ย เฮ้ยได้ยินเสียงมา เสียงเหมือนกับอะไรเว้ยวัวนั่น ดังมาจากบนเขา อะไร หืม
ไว้เลยกี่ลังกู
ใช่
ขึ้นเอาเรามาเป็นนี่โค
อ๋อ เฮ้ย ไอ้กลางหน้าลุยมึงเลยตากุน กุน ไอ้หุ้งแล้ว เห็นหมังวันนี้วะ ฮะ ส้มเจอเลยปาชา
ตุกจัง
หืม ได้ยินไหม ได้ยินมั้ยเออ
ปรับข้างบ้าง
หืม มันกลางบางคน นี่เขาได้ยินนี่นะได้ยินเสียงร้อง มันบางคน เพื่อนๆที่ว่าใกล้กลางออกข่าวไม่ดีนะ เพื่อนๆนะใกล้ที่ว่ากลางออกข่าวไม่ดีดู นี่เอ็นมาเฮ้ย เฮ้ย มันป่าช้าจริงๆเลยที่นี่นะ ครับพินตยาครับ พี่เก๊ขอบคุณมากครับกับลุงเอ็นนี่กำลัง มันเดินเลขไม่ได้เพราะต้นไม้ใหญ่พี่ข้างบน ถึงตามมันล้นคือมันล้นไปไหนเนี่ย เนี่ยต้นนี้ลมนะ อุ้ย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  อุ้ยดังมาจากไหน เดี๋ยว ดังมาจากข้างในทุกคน อัลลอฮ์ลายเลยเนาะ ครับ ล้นจริงๆ เพื่อนๆ เนอะ ล้นจริงๆ ทุกคน สลามครับ เดี๋ยวๆ เดินไปที่ลุงว่า เดี๋ยวๆ เฮ้ย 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 นกอะไรวะ นกอะไรวะ มึงกลัวไม่ใช่เรื่องนกเลวนี่กับมันนี่ ทำตาหน้ามืดลาว เฮ้ย เฮ้ย เอามาก่อน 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 เฮ้ย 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 นู่นเลย เลย เลย เหมือนลิงเลย
ตกใจไปหมด
เดี๋ยวทุกคนเลยนะ กลางไม้นะ กลางไม้นะ เฮ้ย เจ้าเปียวเวอร์ลูกหลานก็มาทำรายการให้เพื่อนๆ ได้แลกันนะครับนะ พี่สลาขอบคุณมากครับ เดี๋ยวบังเดินเข้าไปเลยให้นะ แป๊บเดียวนะ
เสียง
โลกนี้ก่อน
บางระจัน บางระจัน
บางระจัน
เขามาแน่ๆ เขามาแน่
เฮ้ย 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 ใครอีกวะ
โอ้ย เดี๋ยวก่อน
ใจเย็น มีคนเรียกบัง มาจากตาไหนเดียว
อยู่ตาไหนมา
เสียงมาจากตาไหนวะ เฮ้ย
โอ้
นี่ตัวอีก ตัวอีก